โอ้ยนี่จ้า มากันนี้มากันนี้ เด้อพี่เด้อพี่เด้อ พี่พี่เด้อเดี๋ยวเก็บบ้างให้เบิ่งเห็ดหน้ามุมจ้า พี่พี่อีกพี่อีกบื้อพูดละพูดละ สองดอกสามดอกสี่ดอกดอกกำลังตุมุตุมีพี่น้องเดี๋ยวกองให้กัน พี่พี่เห็นป่ะจ้า โอ้ทั้งขี้คือกินกับพอง พี่พี่ โอ้ อันคนละเครื่องเด้อกับขี้คือนี่เด้อ โอ้ย โอ้ยหักไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีน้ำมันอีกบ่ พี่บ่ได้เบิดจ้าพี่พี่ พี่พี่ พี่เมืองเด้อเมืองเด้อพี่ พุ่นน่ะได้จักดอกแล้วมันเจ็ดแปดดอกสิบดอกสติ มีอีกมีอีกเด้อจ้า โอ้ยมุนคักแต่ไฟก็ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วย พี่ ท่านได้เบิดเด้อจ้า ท่านอีกพี่น้องโอ้ หน้ามุมเห็นหน้ามุม หมาแล้วหมาแล้วหมาแล้ว โอ้ หมดไปวะนี่ โอ้โอ้โอ้หัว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  หัวข่อยหัวข่อย โอ้ หลายดอกพี่จ้า โอ้เสียดายแต่ยังกินนั่นแหละเอามา